ที่กรณีขับรถแหกด่านตรวจนะคะปรากฏว่าหน่วยทหารร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงสกัดจับได้ค่ะลักลอบขนยาบ้า สิบห้าล้านหกแสนเม็ดค่ะ ทหารกองร้อยทหารมาที่ สี่ หน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพกองกำลังผาเมืองร่วมกับตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสามสี่ ตำรวจภูธรฝางและฝ่ายปกครองจับกุมนายศักดิ์ชายจับโจอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะของกลางยาบ้า สิบห้าล้านหกแสนเม็ดหลังจากได้รับแจ้งมาว่าจะมีการลำเลียงยาบ้าเข้ามาในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเจ้าหน้าที่วางกำลังคุมเข้มค่ะแล้วก็พบเข้ากับรถยนต์เป้าหมายเป็นกระบะสีดำหมายเลขทะเบียนผอพึ่งททหาร สองเก้าสี่ เชียงรายขับผ่านเข้ามาในพื้นที่บ้านห้วยนกกกตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ทหารหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพจึงขับรถติดตามไปนะคะปรากฏว่าคนร้ายขับรถแหกจุดตรวจบ้านม่อนปิ่นเพื่อหลบหนีเจ้าหน้าที่สมาสามารถสกัดจับเอาไว้ได้แล้วก็ตรวจสอบภายในรถดังกล่าวค่ะพบกระสอบดัดแปลงเป็นกระสอบปุ๋ย เจ็ดสิบแปด กระสอบด้วยกันแต่ภายในกระสอบเนี่ยเป็นยาบ้ารวมทั้งสิ้น สิบห้าล้านหกแสนเม็ดนะคะตรวจยึดนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ